เยี่ยมมากครับ สวยงาม
เยี่ยม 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 เยี่ยม
<laughs> เจ้าของรถนะครับ <laughs> อึบ อึบ
สวย
สวยงามครับผม
เยี่ยม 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 ลงต่ำ สวย สวย ตรงอย่างเดียว ตรงอย่างเดียว ตรงเลย
เลย ยาวเลย สวยงาม เยี่ยม เยี่ยมยอด มา 13 13 มาแล้วครับผม มา
โอ้ย มันบ่มันเว้ย เอา CR-V กู
แม่น สู้ CR-V ได้แล้วพี่เนาะ
สู้ CR-V กูบ่ได้เลย
เออ
มันบ่มันเว้ย หวาดเสียวกัน
เออ เสียว
ย่านมันจม
แม่น
รถมันหนักนะ
แม่นอยู่ มันหลายของเนาะ
ถ่ายวิดีโออยู่วะ
วิดีโอครับผม เนี่ย เดี๋ยวจะเอาลงเนี่ย
มาเลย มาเลย ยาวเลย ตรงอย่างเดียว ซ้าย ซ้าย
ซ้าย
ตรง ตรงแล้ว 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 ตรงไป เหยียบไป
เออ ไป เยี่ยม เยี่ยม สบายมากครับ ชิวๆ สบายมาก
รถประธาน ประธาน
เอา 01 หายไปไหน มาแล้วครับมาแล้ว1-1ครับผม
มามามาเหยียบมาเหยียบมา ตรงมาตรงมา
ตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาเลยมามามา
ไม่ต้องหยุด
เหยียบมาเลยเหยียบมาเลย มามามาอย่าคาอย่าคา
อย่าคาอย่าคาเหยียบมาเลยเหยียบมาเหยียบมา
ข้ามมาเลยข้ามมาเลย
เหยียบตรงมาเหยียบตรงมาเหยียบ
มามา มามา
เหยียบมาเหยียบมา
มามามาเลย มามาไปเลย
ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง
ซ้ายไป
ไป
ซ้ายไปเลยซ้ายไปเลย
เยี่ยม
มาเลยครับมาเลย คุณสามมาเลยครับ
สะพานจะต้องคิด
แต่อย่าหยุดนี่พยายามเหยียบ น้ำหนักมันบวมเลย
โอ้ย
ครับผม
อืม
มามามาครับมา ได้ได้ได้ ขวาหน่อยอย่าซ้ายเยอะขวาหน่อยอย่าซ้ายเยอะ มามามา ขวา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  ขวา ขวาหน่อย ขวามาหน่อย
ตรงตรง
ไปไป ก็เปิดโค้งขามเลย
สวยงาม
เยี่ยม
มาเลย พุทธข้ามนะครับ
นี่แหละของแท้
ไว เห็นมาโล
ไม่เนี่ยรุ่นนี้ผ่านได้คันไหนคันผ่านได้หมดเลย
น่าจะข้ามคันแรกเลยเนี่ย
เยี่ยม
เร่งหน่อย เร่งขึ้นหน่อย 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 นั่นแหละ ไปเลย ไปเลย
เยี่ยม ผมไม่ต้องกลัว ไม่ต้องหัวใจวาย
ไป ไป
เยี่ยม เยี่ยม
มาเลยครับ มาเลย เร่งขึ้นเนินหน่อย
โอ้ มันยังหลายเด้
ไม่หลาย
หลายคันเด้ ป๊าดเลย อู้ มา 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 ยอดเยี่ยมครับผม
สองชุดถอยหลังมาดิ เดินหน้าแล้วถอยหลังเลย
ผ่านไปดี
ไม่ บ่เปิดหน้าต่างให้เขาเบิ่ง
เออ ว่าเปิดประตู
ต่างฟังเสียงเลย เออ ไม่ได้ฟังเสียงเลย
เลย จับขึ้นมาหน่อย ขวา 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 ขวาหน่อย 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 เลื่อน เลื่อนตรงมา ไป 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 ไป
เออ
เตี้ย เตี้ย
โอ้ ติดคัน ติดคัน
โอ้ เดี๋ยวมันโดนใหม่ เจ้าของก็ไม่พูดเลยอะ
เตี้ยไม่พอบรรทุกน้ำเต็มเลย
<laughs>
เอา คันอย่าถอยหลังมาเห็นบ่
โอ้ ถอยหลัง
สอง สอง ถอยหลังมานะ
ถอยหลังโชว์เนี่ย ถอยหลังโชว์เนี่ย เออ ถอยหลังข้ามนะ
โหดเกิน
ก็เดินนานแห้งแล้ว
โชว์ โชว์ โชว์เหนือ
เออ
โชว์เหนือ นะ เพิ่นเอา 79 มานำนะ เออ เป็นไง เพิ่นเอา 79 มา เพิ่นได้ 97 เลยนะ
โอ้โห
เออ เป็นไง
79 97 เนาะ ไว้ นี่ นี่ยกเล่นอีกวะ เออ ยกเล่นอีก
โชว์เหนือบอกว่าเอาไทยมา ยังว่า
นี่
ทะเบียน 79 ได้จักบาทบ่บูเนี่ย
จังหวะ นี่
บอกว่าเอาท้ายเขาไหม
<laughs> ถอยหลังเข้าเลยผม
ถอยหลังเขา
โหดเกิน
โอ้ย 05 ข้ามมาทีแรกก็ไม่ต้องลุ้นแล้ว แล้วรถก็ได้อีกคันหนึ่งเลย
รถชาวบ้านนะครับ
มา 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 สวยงาม
โอเคครับ คันสุดท้ายครับ ขามาครับผม ปลอดภัยทุกคันครับผม โอเคทุกคันครับผม เดี๋ยวเหลือแต่ขากลับครับ
อ้าว คันนู้นน่ะไม่ใช่เหรอ
มาครับ มา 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 มาเลย รีบข้ามเลยครับ
ไม่เปลี่ยนไปเนี่ย
กลัวมากเลยอ่ะ อุ้ย เบา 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 เบา
ข้ามคันแรกเนี่ย
ย่าน ย่าน ย่าน
มา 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 ขวา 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 หักขวาหน่อย
บ๊ายบาย
มาเลยครับ
ตามอยู่จ้า ใครเก็บภาพเนี่ย
ด้านหลังเก็บภาพคันหน้าทุกคันเลยนะครับ สอง มีใครเก็บภาพไหม ไม่มีครับ ไม่มี เดี๋ยว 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 จะเพิ่งข้าม เพิ่งข้าม จอด จอด จอด
28 28 รอครับ รอ
ข้ามจนจะหมดอยู่แล้ว หมอกเพียบ
หมู่บ้านนี้อยู่ด้าน
ขอลงไปสำรวจแป๊บ
น้ำ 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 อย่าดิ้นได้ไหม
แล้วไม่มีใครถ่ายให้เรา
ถ้าเกิดใครจมนี่คือ ถ้าเกิดใครไม่รอดนี่คืออดไปแคมปิ้งเลย ใช่ไหม
ใช่
05 ลงมาได้เลยครับ
ตามอยู่จ้า ใครเก็บภาพเนี่ย
ดีๆ เด้อ
ถ่ายวิดีโอครับ
ด้านหลังเก็บภาพคันหน้าทุกคันเลยนะครับ
02 มีใครเก็บภาพไหม
บอก 05 เก็บให้เฮานำแน่
ไม่มีครับ ไม่มี เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่งข้าม อย่าเพิ่งข้าม
อย่าเพิ่ง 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 อย่าเพิ่ง
28 28 รอ
มาลำบากขนาดไหน
สูงอีกแล้ว สูงอีกแล้ว
รอก่อนนะครับ 05 รอก่อน
โค้งหักศอกอีกแล้ว ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยว 07 ไม่พุ่ง
ลงมาได้เลยครับ 05 ลงมาได้เลย โอ้ บ่เก่ง เกียร์มันหน่วงไง
บอกไว้ ดูลายคนบอกไว้
มันบอกไว้
สวย สวย ตรงมา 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 ขวาหน่อย ขวาหน่อย มา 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 ตรงมา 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 มาเลย ตรงมาเลย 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 มา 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 เหยียบมาเลย เหยียบมาเลย
โอ้ย
จิ๋วนั่น
โอ้ โอเค
มันแน่นอยู่พุ่นน่ะ มันนั่นอยู่ มา เอ๊ะ ตินว่ะ ให้ขนม ขากลับจังไง
ตามมาเลยครับ
เก็บมันจะให้ขนมเพื่อนไหม
โอ้ย เขาก็อยู่โรงเรียนนี่ล่ะ มันบ่ได้นี่ไว้
มันยากนะเนี่ย
ตรงมาป๋า ตรงมา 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 มาเลย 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 ตรงมาเลย มาเลย
ป๋าแน่ใจเหรอที่จะรอดอ่ะ
เว้ย
แน่ใจจริงเหรอ
สิเอาล้อลงให้มันถืกไว้เลยนะ
เลยครับ ขึ้นเลย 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 ขึ้นเลย
เบิ่งล้อให้มันตรงๆ นะ โอ้ย พ่ออีแม่
มา มา มาครับ
ปลอดภัยเด้อ ปลอดภัยเด้อ
05 ไหวไหมเนี่ย หนักนะเนี่ย ได้ ได้ ได้
อย่าให้มันตก
ครับ ขวาหน่อย อย่าใช้เยอะ
โอ้ย โอ้ย
มา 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 ขวา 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 ขวา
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 หักขวาหน่อย
ขวา ขวาหน่อย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย กำลังใจล้นหลาม
รุ่นมันตึกไว้
โอ้ย
ใช่เปล่า
หาไม่เจอแล้วคนมาสำรวจ 21 ชอบครับแบบเนี้ย สนุก
เอา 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 เด็กมันจะไหล
อย่างน้ำซ้ายมือ 21 เดี๋ยวดูก่อนครับ โรงเรียนอยู่ไกล ธรรมดาทางเขาจะวิ่งข้างล่างนี่นะครับ ทีนี้มันน้ำมันเอาสะพานทางไปกินแล้ว ก็เลยทำทางใหม่ขึ้นข้างบน อันนี้ข้อมูลจาก 22 เขาบอกมานะ
โอเค เจอทางแยกเลี้ยวขวาใช่ไหมครับ
05 มาได้เลยครับ 05
ทางแยกเลี้ยวขวาครับ เหมือนกันเป๊ะ
ทราบ ทราบ
อุ้มผางคี
เลยครับ 13 ไปเลย หนึ่งหน้าเหมือนกันเป๊ะ นิยมอ่ะ
ก็นั่นไง ผู้ใหญ่บ้าน บ้านอุ้มผางคี ถึงแล้ว หมู่บ้านนี้แหละ นั่นไง